จะกินสตรอเบอรี่จ้าวันนี้ ลูกใหญ่มากเลยเพื่อน ลูกใหญ่ใหญ่ เอ๊ะ แต่เวลาเข้ากล้องคือบ่เห็นใหญ่พี่น้อง จั่งซี้ โอ๊ย โทษจ้ะ <laughs> โยนลงไปอะ จั่งซี้แหมพี่น้อง ยิ่งกว่ารูปหัวใจแต่เต็มฝ่ามือเลยจ้ะ เห็นไหม ใหญ่คักเด้ แต่บ่แม่นของประเทศเดนมาร์กนะคะ น่าจะเป็นของสเปนเนี่ยจั่งซี้นะ ประเทศอื่นจ้ะ เป็นของนำเข้า แต่ใหญ่บักคักพี่น้อง แต่เชื่อบ่ มันบ่หวานเด้อจ้ะ ออกส้มออกจืด บ่แซ่บคือของประเทศตุ๊ข่อยอยู่ แต่ประเทศตุ๊ข่อยอยู่นี่บ่ทันมาจ้ะ ยังมีอิหยังก็ ยังมีลูกเห็บ ยังมีลูกเห็บบ้าง หิมะมาบ้าง ติดลบบ้างอยู่จ้ะ แต่อยากกิน ได้กลิ่นหอมแล้วอยากกิน มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บเลยพี่น้อง มันจืด มันจืด มันเปรี้ยวจ้ะ แต่ต้องหาวิธีกินเนาะ กินใส่นมใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง งามงามพี่น้อง คำว่าสตรอเบอรี่งามแล้วก็หอม แต่ว่ารสชาตินี่อยู่แต่ละประเทศแล้วก็น้ำแล้วก็ดินบ่คือกันเด้อจ้ะเด้อ เส้นผม อากาศบ่ดี มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็มีแต่ซึมเศร้าพี่น้อง ออกไปเที่ยวไปย่างก็บ่ได้ หิมะมาบ้าง ลูกเห็บมาบ้าง แดดมาบ้าง ลมมาบ้าง อยู่จั่งซี้ล่ะ เหงาเหงา เหงาเหงาก็หาของกิน กินหยังก็ต้องกินผลไม้นี่แหละจ้ะ มันจั่งสิโอเค คนอยู่นี่เด้อพี่น้อง คนประเทศนี้เพิ่นสิกินสตรอเบอรี่ใส่นม ใส่ครีม ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ แต่จริงๆ แล้วถ้ามันอร่อยน่ะ ป้าบ่ใส่ดอก กินแบบ คันมันส้มก็กินแบบพริกกับเกลือไปเลย แต่อันนี้บ่แซ่บ จืด สวยหายพี่น้องค่ะ ดู สวยนี่ หน่วยบักใหญ่ๆ โอนโตนเอ็นเตนเนี่ยนะ หน่วยโถอย่างอร่อย มันจะหน่วยใหญ่ๆ เด้อ งามแฮงแหม ซื้อมาแล้ว ซิมแล้วจ้ะ ซิมไปกระบะหนึ่งแล้ว บ่แม่นนั่นเด้ กล่องละ 500 กรัม แต่มันบ่แม่นของในประเทศจ้ะ ของนำเข้า เลยบ่ค่อยโอเค นี่ มันนี่สิใส่หยัง แล้วก็ เป็นขนมหวานชนิดหนึ่ง ผลไม้ บ่ฮู้นะพี่น้องว่า นี่พี่น้อง เป็นนมครีมที่หอมมากๆ เลยค่ะ สำหรับกินผลไม้ โอ้ หอม ว้าว หอม หอมวานิลา หอมวานิลา หอมมากเลยค่ะ เป็นครีม เป็นครีม โอ้ อร่อย หอมหวานมัน สงสัยสิกินหลายถ้วยแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้สิใส่ผลไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นกล้วย เป็นองุ่น เป็นส้ม ผลไม้รวมก็ได้พี่น้อง หอมหอม หวานหอมจ้ะ ยิ่งเอาไปใส่ในอันตู้เย็นนะพี่น้อง ให้มันเย็นจัดๆ นะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ไม่ต้องมีน้ำตาล เพราะในนี้สุดยอดแล้ว เอาลืมเอานมใส่ตู้เย็นเดี๋ยวนะคะ พี่น้องดู ใส่ครีมแล้ว ใส่หลายบ่ได้ย้านอ้วน นี่ เอาใส่ผลไม้นี่นำ นี่ มา เอาบ่ได้ปอกส้มตัวนี้ แต่ว่าเป็นหยัง อันนี้เป็นของกินเล่นยามว่างนะจ๊ะพี่น้อง อาหารว่าง กินแทนไอติม กินแทน บ่มีลอดช่องกินก็กินของพวกนี้แหละจ้ะ ยังไงก็โอเค เบิ่งแหน่ หน่วยบักใหญ่ เสียดายบ่หวาน มีแต่แค่กลิ่นหอมสิพี่น้อง บ่มีความหวานเลยจ้ะ จืดด้วย รสชาติจืดอีกต่างหาก เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างกล่องอยู่ว่ามาจากประเทศใดแน่ นี่ อ้าว กล้วยก็บ่ได้ปาด ส้มก็บ่ได้ปอก นั่นแหละ เดี๋ยวอีกถ้วยต่อไปเนาะ นี่ กินจั่งซี้ ยามว่างๆ นะ สะออนแต่เพิ่นหน่วยใหญ่คักล่ะพี่น้อง แต่เสียดายตรงที่บ่หวาน เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งน้องปลา พาไปดูปลา ถึงเวลาต้องเปลี่ยนน้ำปลาแล้วจ้ะตัว เห็นไหมล่ะ น้ำเปลี่ยนสีแล้วนะ เดี๋ยวแม่สิกินผลไม้ให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ โอ้ นี่คือภาระเด้อพี่น้อง เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็พาจูงพาย่าง แต่ก็ได้กอดนะจ๊ะ ได้กอด แต่เลี้ยงปลาก็มีความฮักคือกัน แต่กอดบ่ได้ เวลาเขาเห็นเฮาย่างมาหานี่ เขาก็สิดีใจกระดี้กระด้านะคะ แม้แต่เฮาตื่นย่างออกจากห้องนอนเขายังรู้เลยพี่น้อง เขาก็รู้ ดีนะบ่ต้องพาจูงย่างคือหมาและแมวอะค่ะ พาจูงย่างบ่ได้ดอก ดูแลเจ้าของยังบ่ไหวเลยนะ กล้องก็บ่ดีเพราะกล้องเนาะ กล้องก็ได้ กล้องก็เป็นฝ้าๆ มัวๆ รักพวกเธอนะ พวกเขาเจ้าบ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวดอกพี่น้อง เพิ่นอยู่ในน้ำ เวลาเพิ่นได้น้ำใหม่ๆ เพิ่นก็สนุกกระดี้กระด้า เขาก็ว่าปลากระดี้ได้น้ำนะพี่น้อง อันนี้ก็สิปลาต่างๆ ได้น้ำ แต่นี่ก็บ่ได้สกปรกดอกจ้า เพราะว่าป้าสิเปลี่ยนทุก 15 มื้อนะ ช่วงนี้ป้าบ่สบาย ป้าก็เปลี่ยนบ่ได้ ขนาดสระผมเจ้าของเองยังลำบากเลย โอ้ ถ้ามีร้านสระผมคือเมืองไทยคือสิดีแหม สิได้แถหัวโล้นเนี่ย สิได้สบายๆ บ่ต้องรับผิดชอบมากมาย โอ้ย สวย สวย ลูกๆ สวย น่ารัก ตอนนี้แดดเข้าบ้านจ้ะพี่น้อง แดดร่มลมตกประมาณ 5 โมงเย็นจ้ะ แดดร่มลมตก แดดเข้าบ้าน ลูกมาหากินผลไม้ ป้าต้องกินยามื้อละสามเทื่อสี่เทื่อนะพี่น้อง คนเฒ่าคนป่วยเฮ็ดอิหยังบ่ค่อยได้อะจ้ะ แม้แต่ดูแลเจ้าของยังแทบบ่ได้เลย <sighs> ชอบสีแจ๊ดแจ๊ดน่ะ ชอบชอบพี่น้องนี่ สีแจ๊ดแจ๊ดเนี่ยเขากลายพันธุ์นะจ๊ะ กลายพันธุ์อะ ผสมออกมาเป็นพวกลูกครึ่งต่างๆ นานานะจ๊ะ สีสวยมาก แต่ปลากระดีคงทนคงที่บ่เปลี่ยนแปลงในสีสันนะคะ ปลากระดีก็คือปลากระดีค่ะพี่น้อง โอ้โห แดดคือจ้าคักแท้ แต่ว่าหนาวหนาวเด้อพี่น้อง หนาว โอ้ สวัสดีจ้ะน้องปลา เดี๋ยวป้าไปกินผลไม้กัน